ขณะนี้เวลาตีสองเจ็ดนาทีครับเพิ่งกลับมาจากสงกรานต์ วันที่สามฮะ ก็ ติดเมาฮะ ติดรถน้อง กลับบ้าน อาจจะเล่นน้ำในเรื่องสูงโต้ไปไหน อาจจะเล่นน้ำกับพี่เฮา อาจจะเล่นน้ำกับพี่เฮา ใครจะมามามาม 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 จะมามามาม ใครจะมามามาม พี่เฮา กินหมูกระทะพี่เฮาห่อมาฝากหนูอยู่ ใครจะมามามาม เอา จิงหรีดไป ใครจะมามามาม พี่เฮากินหมูกระทะพี่เฮาห่อมาฝากหนูอยู่ อ่ะ อ่ะ กินได้ไหม อืม อ่ะ ชิ้นโตเหรอ อ่ะ โอ้ยลำบากคน อืม อ่ะเอาค่อยๆกินคำเล็ก ใครจะมามามาใครจะมามามาใครจะมามามา เออ เล่นน้ำกับพี่เล่นน้ำอยู่มามา ไปเล่นน้ำเล่นน้ำอยู่มามา ไหนบ้างปี ไม่เอาร่มนะ ไม่เอาร่มนะ ไม่อยาก ไม่อยากเปียกเหรอลูก เอาเช็ดตัวให้หนูไป ลูกคนลูก ยืนเหยียบพี่เฮาเลยอย่าอุ้มหนู อย่าอุ้มหนู อืมเดือนสงกรานต์ฮะวันที่สาม วันที่สามเล่นกับโฟโต้ตอนดึกเลย